สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็จะพามาดู สวนทุเรียนของเจ๊ตุ่มเองค่ะ <laughs> ปลูกไว้แปดต้น เรียกว่าสวนได้ไหมคะ นี่ค่ะ ทุเรียนเจ๊ตุ่มนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูนะคะ ก็ตกเฟรมดูด้วยกันโลด เนาะนี่ค่ะ ปลูกหนึ่งต้น ด้านโน้นอีกสองต้น เดี๋ยวไปดูต้นโน้นนะคะ เจ๊ตุ่ม ปลูกทุเรียนค่ะ เพิ่งจะเริ่ม เพราะว่าทุเรียนมันแพงก็เลย อยากจะปลูก นี่ค่ะ อีกหนึ่งต้นทุเรียน บรรยากาศก็ดีดีนะพี่น้องลมแรงลมวีวี ลมวอยวอย ลมแรงค่ะพี่น้องลมแรงอ่าแดดเริ่มออกแดดอ่อนๆเริ่มออกมาแล้วค่ะ นี่ค่ะทุเรียน อีกหนึ่งต้น ซื้อมาแปดต้น ตายไปหนึ่งต้น <laughs> ต้นละเก้าสิบบาทค่ะ ซื้อมาต้นละเก้าสิบบาท ตายไปหนึ่งต้นละ ปลูกได้สองอาทิตย์ ปลูกได้สองอาทิตย์ค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยต้นเก้าสิบบาท ก็จะประมาณนี้ พาเลาะชมสวนทุเรียนก่อนนะ <laughs> สวนทุเรียนมันคือความจริงแล้วค่ะ มันมีลูกเมื่อได้ผลผลิตมันก็คงจะ จริงขึ้นมาอีก ตอนนี้ฝันฝันเล็กๆไว้ค่ะ ด้านนี้ก็เป็นทุ่งนาทุ่งข้าวนะคะ ชมบรรยากาศทุ่งข้าว บ้านเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ ชมบรรยากาศ โอ้ยพี่น้องมันแรงอ่ะทำไง ฝนตกมาก็ตกมาฝนริน ฝนมันไม่ได้ตกหนัก อะไรตกใจหมดเลยเหยียบอะไรรู้สึก มัน spark เนี่ย ถ้าข้าวมีน้ำโอ้ยข้าวคงจะท่วมคันนาแล้วข้าวยังไม่สูงท่วมคันนาเลยพี่น้อง ขอบคุณนะคะทุกท่าน พาชมสวนทุเรียนค่ะ สวนทุเรียนในอนาคต อนาคตของเจ๊ตุ่ม จะปลูกทุเรียนนะคะ ปลูกอ้อมนาเลยแหละพี่น้องเอ้ย คิดตั้งนานแล้วแต่ไม่ลงมือทำ มาปีนี้จะได้มาลงมือทำแล้วค่ะพี่น้อง ปลูกสวนทุเรียนอ้อมนา นี่อีกต้นหนึ่ง โน่นต้นนี้งามหน่อย ต้นนี้ปลูกก่อนเพื่อนอยู่สองสามวัน นะคะ พาชมนะคะ พาเลาะ เลาะสวนเลาะนา แล้วก็ชมสวนทุเรียนนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงๆรวยๆปังๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ